นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปต่อไปนะครับ นะครับนี้เป็นโช้คกระบะท้ายนะครับตัว New Ranger Next Gen นะครับผมโช้คกระบะท้ายเดี๋ยวเราจะติดคันนี้ไปด้วยนะครับ Ranger ขับ 4 นะครับผม ตัวนี้ Wildtrak นะครับ Ranger ขับ 4 เดี๋ยวเราจะติดไปด้วย นะ
How it's supposed to feel.
สวัสดีครับผมโอเอฟสลูนนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว Ranger Next Gen Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4 นะครับผมขับ 4 ตัว Wildtrak ตัวท็อปเลยนะครับผมตัวนี้ก็ติดโรลเลอร์ลิดไฟฟ้า Hamer Super Lid นะครับนี่เลย นะครับ Hamer Super Lid นะครับตัวนี้โรลเลอร์ลิดไฟฟ้านะครับผม ดูรูปแบบการติดตั้งนะครับ ก็จะ ตัวนี้ไว้สำหรับเป็นร่องสำหรับตัวยึดนะครับ ยึดพวกแร็คหลังคาขาจับจักรยานได้เลยนะครับผมตัวนี้รองรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ100กิโลได้นะครับเตียบตรงนี้นะครับผม ขึ้นไปนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยลองนะครับ ยังไม่กล้าลองเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็ตัวนี้จะทำงานด้วยการสั่งงานด้วยโทรศัพท์มือถือปุ่มปิดด้านข้างนะครับ แล้วก็ชุดรีโมทนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูก่อนนะครับเปิดปกติเนาะ อันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าติดโช้คไปด้วยเนาะโช้คกระบะท้ายนะครับ เพื่อ slow down เวลาปล่อยลงเนี่ยมันจะแบบนิ่มเลยนะครับ สังเกตนะเมื่อกี้ผม test ให้ใหม่ ปกติเนี่ยปล่อยลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะตกลงเลยใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยพอได้โช้คขึ้นมาเนี่ย มันก็จะปล่อยลงได้เลยนะครับ จะเป็นโช้คของ slow down ของ GT Pro นะครับตัวนี้ นะครับ GT Pro Project นะครับ ตัวนะครับตัวโรลเลอร์ข้างล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นม้วนไฟฟ้านะครับ ตัวด้านนี้จะสามารถปลดล็อกเวลาที่เรา ไฟฟ้าไม่ทำงานเราสามารถปลดเป็น manual ได้คู่มืออยู่ตามนั้นเลยนะครับนี่คู่มือการใช้งาน เวลาที่ไม่มีไฟหรือว่าลูกค้าบางคนกลัวว่าเฮ้ยเวลาที่ปิดแล้วไฟดับไฟตกไฟมันจะทำยังไง เราสามารถปลด manual ได้ มีวิธีการปลดอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนต่างๆนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้มันจะมีปุ่มนะครับ เราปิดปุ่ม ตัวเปิดปิดไว้ให้นะครับ ตัวรางน้ำนะครับ เราเจาะอยู่2ที่นะครับ2ที่ด้านหลังแล้วก็2ที่ด้านหน้านะครับอันนี้ตัวรางน้ำด้านหลังนะครับ อันนี้ตัวรางน้ำด้านหลังจุดแรกนะครับ เราจะเป็นที่รางน้ำนะครับ เจาะรางน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นรางน้ำเหมือนกัน แล้วด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นรางน้ำตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวรางน้ำ ตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเจาะรางน้ำอยู่4จุดด้วยกันเพื่อระบายน้ำเวลาที่ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วน้ำมันจะมาขังตรงนี้แล้วก็จะไหลลงในช่องนั้นนะครับ นะครับ ตัวนี้ไฟนะครับ ไฟจะเป็นไฟสำหรับส่องผู้โดยสารส่องห้องโดยสารนะครับ เวลาเก็บท้ายกระบะเนี่ยเวลามันมืดเราก็จะเปิดปิดไฟได้ด้วยตัวรีโมทนะครับ ผมลอง ทีนี้พิเศษนะครับตัวเนี้ยนะครับ เรา ทำการล็อกนะครับ ล็อกกระบะท้ายโดยการ ใช้รีโมทปกติเนี่ยเวลาที่เรากดล็อกนะครับ ตัวนี้มันจะเปิดได้เลยเนาะเพราะว่า มันจะใช้กุญแจล็อกถ้ามากับรถตัวนี้เราเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ตัวชุดล็อกกระบะท้ายมาให้ด้วยนะครับ ตัวผมกดล็อกนะครับ ตัวนี้จะเปิดไม่ได้เลยนะครับ จะล็อกไว้เลยนะครับ เราปลดล็อกนะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับอันนี้กันขโมยได้อย่างสุดยอดเลยนะครับกันขโมยได้อย่างนี้วิธีการใช้งานเนาะ กดตัวนี้3ครั้งนะครับ นะครับกด3ครั้งก็จะเป็นเปิดนะครับ กดเปิด เวลาเปิดเนี่ยนะครับสังเกตนะครับ ไฟมันจะทำงานด้วยนะครับไฟโรลลิจะทำงานด้วยนะครับ ทีนี้ เวลาปิดนะครับก็กดเช่นเดียวกัน3ครั้ง นะครับกดที่ตัวปลดล็อกนะครับผม3ครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถรองรับทั้ง Android iPhone นะครับเวลาที่สแกนเปิดปิดด้วยโทรศัพท์นะครับ Android iPhone นะครับ แต่ว่าเวลาเก็บของนะครับเราก็อย่าลืมเก็บตรงนี้เนาะน้ำก็จะสามารถซึมเข้าตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ แล้วเก็บของก็อาจจะเก็บด้านในนู่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมรีวิวอีกตัวหนึ่งต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นรีโมทที่ให้มากับ Hamer Super Lid นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเปิดนะครับ เวลาที่ Hamer Super Lid เนี่ยมันเปิดมาสุดเนี่ยนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณ2แผ่นนี้นะครับจะเหลืออยู่ประมาณ2แผ่นนะครับความสั้นสุดของมันถือว่าสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดปิด นะครับ ผมเปิดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เวลาที่รถล็อกเนี่ยครับใช้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะไม่ล็อกไม่ปลดล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้รีโมทรถมาปลดล็อกด้วยนะครับ รีโมทล็อกปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับ เปิด slow down ลงเลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้ไฟนะครับ ไฟเราสามารถเปิดได้ปิดได้ drop ได้3ระดับนะครับแล้วก็ปิดเลยนะครับ ให้เปิดระดับนะครับ เปิด นี่ครับผม โอเคครับผมอันนี้วิธีการใช้งานผ่าน iPhone ของเรานะครับลูกค้ากดให้ผมหน่อยกดนะครับเปิดเลยครับ กดเลย มาละนะครับผมขอมุมนี้ครับมันมองไม่เห็น โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมกดตัวนี้นะครับกดเปิดกดปิดก่อนครับ ตัวนี้ตัวโรลลิดมันก็จะปิดมาแล้วนะครับผม โรลลิดปิดมาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองกดเปิดครับผมกดเปิดผมหน่อยครับ ครับ โอเคครับอันนี้ก็เปิดนะครับในการใช้งาน โอเคครับ สามารถเล่นลูกเล่นมันจะมีไฟกดด้วยนะครับเปิดไฟ เปิดไฟครับ นี่ครับเปิดไฟเปิดได้ด้วยลองปิดไฟก่อนครับผมเนี่ย ปิดก็ปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีลูกเล่นหลายรูปแบบนะครับรวมถึงตรงนี้ด้วย ตอนนี้มันล็อกไปแล้วนะต้องเปิดกุญแจ เพ <laughs> ราะว่าเดินทางมาปุ๊บล็อกปั๊บเลย ข้อดีมันกันขโมยได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใช้เปิดนะครับผมนี้เราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Hamer Super Lid นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปต่อไปนะครับยังไงซะนะครับ Hamer Super Lid ไม่ว่าจะค่ายไหนยี่ห้อไหนเราติดได้ทั้งหมดนะครับติดต่อผมมาอุแอปสโลหรือช่องทางของแต่ง ford.com นะครับที่เว็บไซต์หรือว่า Line แอดก็แอดแต่งฟอร์ดนะครับเบอร์โทร 0635328293อย่าลืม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  รอครบจบที่ผม แอปโซลูท 4x4 Offroad